เชอร์รี่ค่ะ เชอร์รี่จ้า เชอร์รี่เต็มต้นเลย เชอร์รี่ฟรีค่ะ เชอร์รี่ป่า เชอร์รี่บ้านพี่สาวเด้อค่ะ นี่ค่ะ ไผสิเก็บก็มาเก็บเด้อ กำลังกินเลยนี่ค่ะ นี่ กินเลย อร่อย เปรี้ยวหวาน นี่ค่ะ อุ้ย เต็มเลย เต็มต้นเลยค่ะ อุ้ย เหมาะ น้องต้นแอปเปิ้ลดกจังเลย นี่ค่ะ แอปเปิ้ล ต้นแอปเปิ้ล ดกขนาดเลย ดกกิ่งลูกเลย กิ่งจ้อติดดิน ลูกใหญ่เว้ย เดี๋ยวขอเวลาเก็บก่อนนะคะ เปรี้ยวๆ หวานๆ